ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนางน้องทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไล่อัดคลิปดูแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผม พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมมาเริ่มนิ่งแรกเลยนะผม ครับ ครับเป็น พระผงกีบบัวนะผมเนี่ย พระผง ปรมัตถ์นะผมเนี่ยสมาธิเพชรนะผม เนี่ยเนื้อผงพุทธคุณนะผมเนี่ยวัดสุทัศน์เทวารารามนะผมเนี่ย กรุงเทพนะผม เนี่ยออกปีหกหนึ่งนะผมเนี่ย เนี่ยพระสวยนะผมเนี่ยมีมวลสารนะผม เนี่ย เนี่ยมีไข่เนี่ยฟองเต้าหู้ขึ้นตรงเนี่ย เนี่ยสวยนะผมเนี่ย เนี่ยวัดสุทัศน์นี่ก็ น้อยนะผมที่จะสร้างพระนะผมเนี่ยครับ เนี่ยนี่ก็ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะผมเนี่ยที่ทางวัดได้สร้างนะผม เนี่ยครับ เนี่ยพระผงพระพุทธปรมัตถ์นะผมเนี่ยสมาธิเพชรนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ เนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นผงมวลสารนะผมเนี่ยครับ ตรงคอนี่ก็เป็นไข่ฟอง เต้าหู้นะผมเนี่ยเป็นแร่มวลสารนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย ตรงนี้ก็แบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับเป็นพระผงของขวัญนะผมเนี่ยหลวงพ่อสด เนี่ยวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพนะผมเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นผงย้อนยุคนะผมเนี่ยครับหลังยันนะอย่างนี้นะผม เนี่ยไม่ค่อยเจอนะหายากนะผม เนี่ยอันนี้ผมก็รุ่นนี้ก็ไม่แน่ใจปีแล้วเนี่ยครับ เนี่ยไม่แน่ใจรุ่นนะผมเนี่ยแต่ประกันแท้นะผมเนี่ยดูง่ายนะผม เนี่ยรุ่นนี้ก็จะมีเกษานะผม เนี่ยพี่คนไหนที่รู้จักสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลังเป็นยันนะอย่างนี้นะผมเนี่ยครับเป็นยันนะผม เนี่ยไม่ค่อยเจอนะผมเนี่ยครับ เนี่ยจะมีเส้นเกษาตรงนี้นะผมเนี่ยครับ เนี่ย ตรงข้างๆขอบนะผมเนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยนี่ก็เป็นไข่มวลสารเหลืองๆนะผม มีเกษาตรงนี้แล้วก็ด้านหน้านี่ถ้าส่องใกล้ๆก็จะเห็นนิดๆนะผม เนี่ยตรงเข่าตรงข้างๆแขนนะครับ เนี่ยจะเป็นเหมือนมีเกศานะผมในพิมพ์นะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยที่รู้จักรุ่นนี้นะผมเนี่ยหลังยันนะอย่างนี้นะผม เดี๋ยวเจ้าของเขาเลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่ามานะผมเนี่ยเลี่ยมนี้ก็ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะผมเลี่ยมอย่างนี้นะผม เนี่ยพี่นะในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ย ตรงนี้ก็แบ่งปันที่เท่ากันผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ อย่าพาดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่นะในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยเข้า ที่รู้จักนะผมเนี่ย ราคาเบาๆนะครับร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นพระผงเนื้อดินนะผมเนี่ยเนื้อดินผสมผงนะผม นี่ครับเป็น พระผงนางพญานะผมเนี่ยเนื้อดินครูบาชัยวงศาพัฒนานะผม เนี่ยพระพุทธบาท ห้วยต้มนะผมเนี่ยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะผมเนี่ยหลังจะปั๊มยันอย่างนี้นะผม อย่าปั๊มหมึกนะผมหมึกวัดนะผม เนี่ย เจ้าของเขาก็เลี่ยมเก่ามานะผมในในยุคนั้นนะผมเนี่ยเป็นขายเนื้อดินผสม เนี่ยผงพุทธคุณนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ลายมานะผมเนี่ยดินแห้งๆนะผม เนี่ยผงแห้งๆเลยนะครับเนี่ยหลังก็จะปั๊มตาหมึกวัดอย่างนี้นะผม เนี่ย ครูบาวง เนี่ย พระพุทธบาท ห้วยต้มนะผมเนี่ยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยท่านก็เป็นศิษย์ เนี่ยใกล้ชิดของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะผมเนี่ย เป็นพระนักพัฒนานะผมเนี่ย พี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยเนื้อผงพุทธคุณครับองค์นี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นพระผงว่านหลวงปู่ทวดนะผมเนี่ย เนี่ยพ่อท่านชิ้นนะผมเนี่ยโชติโกนะครับแห่งวัดเมืองยะลานะผมเนี่ย เนี่ยจังหวัดยะลานะผม อันนี้ผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผมเนี่ยออกปีห้าสองนะครับรุ่นสันติสุขนะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยพิธีพุทธาภิเษกนะอุโบสถเนี่ยวัดเมืองยะลานะผมเนี่ย เนี่ยเป็นเนื้อผงผสมดินกากยายักษ์นะผมเนี่ยผสมผงมวลสารพุทธคุณนะผมเนี่ย แกะพิมพ์ได้คมลึกสวยมากนะผมเนี่ย สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยเพราะท่านชิ้นนี่ท่านก็เก่งนะผม เนี่ยท่านก็อยู่ในยุค เนี่ยร่วมปลุกเสกเนี่ยหลวงปู่ทวดว่านปีเก้าเจ็ดนะผมเนี่ยยุคหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะผม เนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยต่อโค้ดคมคมลึกๆตรงนี้นะผมเนี่ยเนี่ย เนี่ยเป็นผง เนี่ยครับ เนื้อว่านผสมผงดินกากยายักษ์นะผมเนี่ยครับ เนี่ยสวยนะผมเนี่ยครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะครับ องค์นี้ก็แบ่งปันเท่าผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยผ้าดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยหลวงปู่ทวดก็แคล้วคลาดนิรันตรายนะผมเนี่ยครับ เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันอยู่นะครับเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าในสุดใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนก็ไลค์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับ โอเคครับผมครับผม